การทำคลิปขายสินค้านะครับถือว่าเป็นการขายอีกรูปแบบหนึ่งที่ทรงพลังอย่างมากๆนะครับหลายครั้งหลายคนเวลาทำคลิปขายสินค้า เน้นเกินไปครับเปิดขึ้นมาปุ๊บก็เน้นไปที่คุณสมบัติว่าสินค้าฉันเจ๋งอย่างนั้นสินค้าฉันดีอย่างนี้นะครับ พอเราเปิดอย่างนี้ครับจะทำให้ลูกค้าของเราเขาไม่สนใจตั้งแต่เริ่มต้นครับนะครับวันนี้ผมมีสี่ขั้นตอนครับที่จะทำให้การทำคลิปขายสินค้านั้นทรงพลังยิ่งขึ้นครับ หนึ่งครับขั้นตอนแรกครับเราต้องเริ่มต้นด้วยการสร้างนะครับเปิดหัวด้วยการสร้างความจำเป็นให้ลูกค้าของเราได้เห็นถึงปัญหาได้เห็นถึงความกังวลได้เห็นถึงความอยากของเขานะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับลูกศิษย์ของผมนะครับขาย ผ้าฝ้ายทอมือนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าหรือชุดที่แบบมีเอกลักษณ์อย่างมากนะครับผมเปิดหัวผมก็จะไม่ไม่โผล่มาครับว่าโอ้ผ้าของฉันเป็นผ้าธรรมชาติจากนั่นจากนี่แบบนี้ถ้าเปิดหัวด้วยแบบนี้นะครับคนคนก็ไม่สนใจดูแต่ถ้าผมเปิดหัวว่านะครับ คุณอยากจะออกงานทุกครั้งแล้วมีคนทัก นะฮะแล้วมีคนทักและสนใจในตัวคุณไหมนะครับนะครับและนี่คือเทคนิคในเรื่องของการอะไรฮะ เลือกชุดออกงาน เพื่อให้คนทักและคนสนใจคุณนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดหัวด้วยแบบนี้นะครับหลายครั้งหลายคนกำลังฮะกำลังจะไปออกงานอยู่ดีช่วงนี้ช่วงหลังจากโควิดงานเริ่มเปิดต้องไปออกงานเลยฮะแต่งงานนะครับออกไปบรรยายออกไป ประชุมนะครับหรือออกงานสัมมนาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอันที่สองครับพอเราเปิดหัวอย่างนี้เขาสนใจแล้วนะครับ เราก็ชี้เขาเห็นทางออกครับ ว่าการที่คุณจะให้คนมาสนใจคุณได้นั้นนะครับอาจจะมีขั้นตอนแล้วฮะขั้นตอนอื่นหนึ่งนะครับคุณอาจจะต้องเซต ชุดต่างๆให้มีเอกลักษณ์ ที่โดดเด่นเพิ่มเติมและแตกต่างจากจากผู้อื่นนะครับยิ่งถ้าเกิดชุดนั้นเป็นชุดเป็นเสื้อหรือชุดที่ไม่มีไม่มีใครเห็นเลยนะครับเป็นชุดที่แบบ มีเฉพาะคุณคนเดียวนะครับมันจะว้าวมากๆนะครับมันจะว้าวมากๆซึ่งถ้าชุดแบบนั้น ถ้าคุณอยากได้ชุดแบบนั้นที่มีเอกลักษณ์และออกแบบเฉพาะคุณและเป็นตัวเดียวในโลกเนี่ยนะครับ คุณต้องทำไมฮะอันที่สามครับ เราเจาะต่อเลยฮะบอกถึงจุดแตกต่างนะครับจุดเด่นของสินค้าเราตรงนี้แหละครับเราค่อยขายครับ เราก็จุงมาต่อครับว่า ด้วย จุดนี้ถ้าเกิดคุณต้องการแต่งตัวให้เป็นเอกลักษณ์นะครับโดดเด่นทุกคนทักในงานนะครับคุณสามารถจะใช้ผ้าฝ้ายทอมือซึ่งเป็นอะไรฮะเป็นผ้าฝ้ายที่ใช้มือถัก ทุกเส้นใยทุกเม็ดนะครับคัดสรรจากธรรมชาติอย่างดี ทำให้ออกแบบตามบุคลิกของคุณตามราศีของคุณตามงานที่คุณจะออก เฉพาะคุณเป็นตัวเดียวในโลกเลยตรงนี้เราค่อยใส่จุดเด่นครับ จุดขายเต็มที่ครับในข้อที่สามนะหลังจากผ่านข้อที่สามไปแล้วอย่าลืมครับ ข้อสุดท้ายต้องกล้าปิดการขายครับต้องกล้าปิดการขายด้วยความขาดแคลนครับถ้าผมบอกว่าโอ้โหเสื้อตัวนี้ มีไม่อั้นอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ซื้อทุกทีถูกไหมฮะเราต้องบอกฮะสร้างความขาดแคลนครับว่าเฮ้ยเสื้อตรงนี้นะครับมัน มันพิเศษครับเราออกแบบด้วยมือปักด้วยมือเดือนนึงเนี่ยนะครับเราทำได้ไม่เกินห้าตัว ใครที่สนใจต้องรีบจอง เพราะตอนในเดือนนี้โควต้า ห้า ตัวเหลือแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับแบบนี้คือกล้าปิดการขายด้วยความขาดแคลนครับ สร้างความขาดแคลนเกิดนี้อย่างเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจองนะ pre-order สั่งตัดตั้งแต่ตอนนี้นะครับในวันนี้ด้วยเราพิเศษครับอาอาจจะแถมกระเป๋าถักมือเพิ่มเสริมเพิ่มเติมให้นะครับ และนี่ครับคือตัวอย่างนะครับของ สี่ ขั้นตอนครับ หนึ่ง สร้างความจำเป็นครับ สอง ชี้เห็นทางออกครับ และ สาม บอกจุดดีจุดเด่นนะครับ จุดต่างของสินค้าและ สี่ ครับ กล้าที่จะปิดการขายครับ สามารถติดตามผมได้นะฮะอาจารย์เก่งนะครับ ผ่านช่องทางทั้ง YouTube และ Facebook และช่องทางอื่นๆครับ TikTok ก็มีด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เพื่อนๆได้ รู้เทคนิคนี้ด้วยนะครับ ฝากแชร์ให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ